วันนี้เรามาที่ไหนกันพี่
วัดหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรเป็นอะไรกับศศิธรป่ะพี่ <laughs>
วันนี้สถิธรจะมาขอพร
โอเค มีความตั้งใจว่า ขอลูก
ไม่ใช่
<laughs> แปะทองควรจะแปะตรงไหนของพระพุทธรูป
อันนี้ไม่มีความรู้แต่ว่าตามความเชื่อหรือว่าแบบที่เขาบอกมาก็คือแปะตามหู เนี้ยหูจะได้แบบว่า ฟังดีตา จะได้มองเห็น แบบว่าเห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือเข้ามาใน อุโบสถตรงนี้ ก็จะมี แท่นให้วางไข่ คือวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยดังเพราะว่า ทุกคนอ่ะมา ขอหลวงพ่อ
อืม
ขออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็จะต้องถวายไข่ต้ม ทำไม ต้องถวายไข่ต้ม
ไม่รู้อะ
คือว่าแต่ก่อนอ่ะ ที่เนี่ยแบบว่าเหมือนเขาเลี้ยงไก่เยอะ
จริงปะ
ไม่ใช่แล้วชาวบ้านน่ะก็คือไม่รู้จะเอาอะไรมาถวายหลวงพ่อก็เลยเอาไข่มา ถวาย เฮ้ยฝนตกว่ะ